สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพูด ว่าเสาหลักมีความสำคัญยังไงนะครับ กับต้นบอนสี นะครับผมก็ เอา เอา สายรัดมา รัดไว้ ยึดติดกับเสาหลักนะครับนี่นี่คือเสาหลักครับ เอาเสาไม้มาตั้งไว้ เพราะงั้น บอนที่ ออกมาก็ ก็จะโอนและเอียงไปนะครับถ้าเราไม่มีหลัก นี่ครับ มันต้องต้องมีเสาหลักครับ ความจำเป็นนะครับ ที่ว่าทำไมต้องมีเสา นี่ไม่ไม่ค่อยสวย นี่คือว่า ถ้าถ้าเราไม่ยึดติดกับเสานะครับก็จะเป็นอย่างนี้ คือ ถึงแม้ว่าจะมีความสามัคคีกันนะครับก็ต้องมีเสาไว้ยึดโยง เรา มัดรวมกันไว้อันนี้คือ ความสามัคคีนะครับ เราพูดถึงความสามัคคี ก็คือว่า มารวมรวมกันมัดรวมกันไว้ แต่ก็ต้องมีเสาหลัก เอาไว้ยึดนะครับ ต้องยึดเสาหลักไว้ มีเสาหลักให้ยึดนะครับ เป็นแกนนะครับ แล้วมีรูใส่ ใส่รูด้วย ไม่งั้นมันก็จะไหลลง เพื่อไม่ให้มันตก จะทำให้บอนสี มีรูปทรงที่สวยงาม ต้องมีหลัก ต้องมีเสาหลักปักไว้นะครับ แล้วก็มายึดโยงไว้ ยึดโยง เพราะว่าต้นบอนสีมัน มันอ่อน สีสันสวยงามครับนี่ แต่ว่า ขาดเสาหลักไม่ได้ครับต้องมีเสาหลัก สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพูด ว่าเสาหลักมีความสำคัญ